ใส่เสื้อบอลบราซิลหรือเปล่า วันนี้บราซิลแข่งไง แต่หน้าปกเป็นอังกฤษ ใช่ ก็เลยใส่บราซิล เพราะว่าวันนี้สีมงคลก็คือสีเหลือง ใช่ แต่หน้าปกก็คืออังกฤษ สวยไหมสวยไหม
ขอบคุณนะคะ พี่แอม พี่แอมมี่ไหมคะ พี่เขาต้องเชียร์โปรตุเกสแน่เลย ใช่ พี่ต้องเชียร์โปรตุเกสแน่เลยใช่ไหมคะ
ดูบอลก็มันเหมือนกันนะปอปอไม่ได้ดูบอลนานมาก รอบสุดท้ายปอปอดูอะไรนะปอปอเชียร์ เชลซี เตะกับอาร์เซนอลแล้วแบบเชลซีแพ้ยับเยินแบบยับยับปอปอก็เลยเซ็ง
พี่มี่เชียร์บอลหรือเปล่าคะสเปนไม่เล่นลูกโด่งเลยหนูหนูเริ่มงงแล้ว <laughs> ว่าโกฝั่งเนี้ยประเทศอะไรนะเมื่อกี้มันเกือบเข้าแล้วอะหรือมันเป็นของประเทศแอดมินแอปจ้า อ๋อ
ไปกันนะ ดูบอลมาตั้งนานแล้วทำไมบอลต้องเป็นสนามแบบสี่เหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยถือเป็นการให้ความรู้ไลฟ์ไลฟ์พอนี้ก็จะแบบมีความรู้นิดนึง ตาตอนนี้ก็คือดูบอลสเปนเป็นคนเริ่มเกมนะคะตอนนี้ แต่ว่าสนามบอลกว้างมากเลยนะ นักบอลคือวิ่งเหนื่อยแน่ๆเนี่ยทำไมสเปนล้มอีกแล้วอะ
ลืมใจว่างเปล่า ใจเย็นชา เขาบอกว่าใจเป็นน้ำแข็ง อุ๊ยขอบคุณนะคะ ใจดีจังเลยอ่ะ
หนูจะไปตามแม่หนูมานั่งด้วยแล้วก็ capture หน้าจอ อืม ผมใส่หูฟังอ่ะ
อุ้ยขอบคุณครับเหลืออีกเท่าไหร่เนี่ย